อืมม้าลาย เรามาได้มาชมใกล้ๆแล้วครับพี่น้อง เออ ม้าลายครับ อุ้ย จมูกเป็นอย่างงี้วะ อุ้ย ลายจริงพี่น้อง สวยจริงครับ
ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า
ไม่แต่มันสวยจริงไงเองดูดิ
แปลกนะ
อืม มันแปลกไง อืม ทำไมมันสวยอย่างวะ ดูนี่ครับพี่น้อง ขาที่สามออกครับ
อุ๊ย
แต่หำไม่ขาวครับพี่น้อง อ๋อ น่าจะเป็นคู่ผู้เมียนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้
นู่นมีคอกนอนด้วยห้าหกตัวเลย
อย่างฝั่งนู้นก็มีนะ มาคุณเอพาไปดูดู
กัน
ลักษณะรั้วกรงเขาก็ทำดีมากพี่น้อง มีที่หลบร่มให้เขา มีที่พัก มีที่นอน น้องม้า น้องม้า
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปเดี๋ยวพอมันเดินมามายืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เท่มากครับพี่น้อง
ให้เห็นแค่ข้างหลังนะ เป็นม้าลาย
ไม่ ไม่ให้จับด้วย โอ้ยน้องขอโทษครับ ดูดู ม้าสูง ประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบไหมเอ ไม่ถึงร้อยสามสิบนะพี่น้อง ม้าลายอ่ะ เฮ้ย ได้จับแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จับได้ จับได้
อย่าบิดนะ
ไม่กัดครับ จับได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้จับม้าลายแล้วเว้ย
เฮ้ยมาให้ใกล้ด้วย
นุ่มปะ นุ่มปะ
แน่นปึ๊ก
<laughs> โอ้ย ได้จับม้าแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย จับได้ว่ะพี่ ผมนึกว่าจับไม่ได้นะตอนแรก โอ้ เนื้อแน่นปึก อุ้ย ม้าลาย
วัด อือ
เอาไปดิ
อือ
พอเลย
เล่นมา
อันนี้อุ้ยได้จับม้าลายแล้ววะ เฮ้ย ครั้งแรกครับพี่น้อง ไม่เคยจับม้าลายสักทีได้จับวันนี้นะครับ เชื่องมากครับพี่น้อง เฮ้ย
ทำไมมันอยู่นิ่งจัง
หลบลมพอดีรออาหารเนาะ วันนี้ถ่ายรูปคู่กับน้อง ถ่ายวิดีโอนะ หนึ่งสองสาม แชะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
สองตัวนี้เขากำลัง นี่ครับ ตัวผู้กำลังอยากผสมครับ ไม่
อ๋ออ๋ออีตัวนี้ก็อยากไปบ้าง
ไม่รู้ว่าตัวเมียเป็นสัตว์ไหมครับ แต่ว่าตัวผู้จะ พยายามจะขึ้น นี่ครับ พาน้องๆมาดูได้นะครับทุกคน ม้าลายอยู่นี่ก็จับได้ด้วย เป็น เราเคยไปเที่ยวหลายที่นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้เราจับม้าลายจับสัตว์เขาอย่างนี้นะทุกคน ดูดิ
หิวน้ำอะ
หิวน้ำ น้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
หิวน้ำ
เอ้ยเอง มียีราฟ
นู่นไงยีราฟเขาบอกแล้วว่ามี
อ่ะ
ไม่เชื่อเขา
ไปดูปะ
ไปดู
ก่อน
ยีราฟไปดูยีราฟ
ซื้อน้ำก่อนไหม
ซื้อน้ำก่อน
ไป ไปซื้อน้ำปะ
โอนไงโทรศัพท์
เออเออไปไป โซนสุดท้ายนะครับของการเที่ยวชมสวนสัตว์ของ อี พี นี้นะครับ เราก็
ไป
ไปคืออะไรคุณเอ
ยีราฟ
ยีราฟนี่คือไฮไลท์ของสวนสัตว์นี้นะครับ เราไปชมกันว่า ตัวจริงเขาจะสวยไหมนะครับ พี่น้อง ไปครับ อือหือ วันนี้คนเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชม สวยมากครับ ลงมาแล้ว ได้ชมใกล้ๆแล้ว โอ้ยสูงยาวมากพี่น้อง สูงกี่เมตรได้เนี่ยเอ เอ็งว่าถึงคอ หก หก อู้ เจ็ดเมตรไหม ว้าพี่น้อง ดูคอดิ แข้งขา ตัวจะตัวป้อมๆครับ ตัวประมาณ ตัวเท่าควายตัวละห้าหมื่นนะพี่น้อง แต่ว่าคอกับขาเขาจะยาวอะ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ลำตัวเท่าควายนะ แต่ว่าขากับคอจะสูงครับ มีให้ชมเยอะนะครับ ไม่ว่าจะยีราฟหรือม้าลายนะครับ แบบสัตว์โซนแอฟริกาสิงโตพวกเนี้ยครับ มาชมได้นะครับที่อยุธยาไลออนปาร์คนะครับ สามารถจับเล่นได้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วทุกคน โอ้โห สามารถให้อาหารได้นะครับทุกคนที่นี่เขาก็เปิดให้อาหารยีราฟนะ ใครยังไม่เคยให้อาหารยีราฟครับ มาลองให้ได้เลยนะครับ ก็ นี่ครับพี่น้องดูช่วงตัวครับ ตัวเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับพี่น้อง แต่ว่าช่วงคอนี่ โอ้โห เราก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาจากลาไปด้วยน้องยีราฟครับ
มันกินแครอท